ลืมตาในเช้าวันนี้กับโลกที่ดูเปลี่ยนไป นาฬิกาที่ตั้งเอาไว้ปลุกตัวฉันเหมือนในวันก่อน เธอยังคงนอนหลับไหลคงไม่รู้ว่าฉันคิดอย่างไร ปล่อยให้เธอได้นอนฝันดี คิดถึงตอนที่มองตากันไม่ต้องพูดอะไรสักคำ แววตาที่เธอมองฉันบอกให้รู้ว่าเรารักกัน วันเวลาที่ดีเหล่านั้นเธอจะคิดเหมือนฉันบ้างไหม หรือว่าฉันควรเก็บเอาไว้ หรือว่าฉันควรบอกไป อยากให้เธอเป็นคนสุดท้าย คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ เสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน ก็รู้ว่าเธอไม่ค่อยมีใจ ยังไงเธอเองก็คงไม่สน แต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะไม่ยอมพ่ายแพ้ ฉันนั้นแสนจะดีเธอเองก็คงจะเห็น และเหมือนว่าฉันก็ยังไม่เป็นคนที่เธอต้องการ ฉันก็พร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมจะคว้าเธอมาทุกๆทาง ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน จะไม่ยอมให้ใคร ได้รักเธอเลย ไม่รู้เมื่อไรที่เธอจะมองมาที่ฉัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เธอจึงไม่เห็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมจะคว้าเธอมาทุกๆทาง ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน จะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย ก็เพราะว่าเธอคือคนคนนั้นที่ฉันต้องการจะครอบครอง ใจข้างในมันเรียกร้อง ใจของฉันมันเรียกหา จะทำให้เธอได้รับรู้ ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน จะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
มาไงครับเนี่ย
ตาพี่แล้วครับผม
โอเค
<laughs>
งั้นผมขอตัวกันนะ
ม้ากับลา
เพราะว่า
อะไรนะ
มากันลาอะไรเร็วกว่ากัน
เราต้องเป็นคนพูดพี่ร้องต่อ <laughs> ม้ากับลาอะไรเร็วกว่ากัน
ผมต้องตอบว่าอะไรนะ
ลา
ลาเพราะว่า
ถือไม้
ฮัลโหลครับลาครับเพราะว่า
ลาไปก่อน
<laughs> เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งได้ไหม
เชิญครับผมเอาใหม่ใหม่ อ่า
อ่ะ
ม้ากับลาอะไรเร็วกว่ากัน
ลาครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ สู้ๆ
ก็ต่อไปเป็นเพลงประจำของผมครับ ซึ่งมีอยู่เพลงเดียว ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม <laughs> ขอเต็มเสียงเลยนะครับเต็มเสียงเลยนะครับ พร้อมกันเลยครับมัน เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเธอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจ ว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้ พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเธอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เดี๋ยวท่อนสุดท้ายเนี่ยขอแบบดังๆเลยได้ไหมดังๆดังๆ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉั นคนนี้ รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ
เย้ สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีครับผม
เก็บเสื้อให้ค่ะ เก็บเสื้อให้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นคุณ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไม่เชิญอีกหนึ่งคนขึ้นมาได้ยังไง
เชิญเชิญเดี๋ยวเชิญให้พี่เต๋อเชิญให้เขาเชิญเองดีกว่าเชิญอีกหนึ่งคนให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
เชิญอีกคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
น้องกัฟครับ
เออ เป็นไงเป็นไงเราทำได้ดีไหม
เออจริงนี่เราเชิญเองมันไม่ได้อย่างนี้นะมันไม่ใช่นะเออเขา
มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ยังไม่ขึ้นมาแสดงว่ามันยัง
เอาเราต้องไปเชิญเองเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เชิญ
เออ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เธออันเนี้ย
โอ้โห
บอกตรงนี้บอกตรงนี้ว่าอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในสคริปต์อันเนี้ยไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลย
อันนี้คือสดมาก
อ่ะอยู่ตรงนี้
อ่ะเรียนเชิญทางด้านนี้ครับผม
ไปไหนอะคะอยู่ตรงนี้
เอาเราไปไหน
เดี๋ยวเซตวงดนตรีเรามาคุย
อ่ะ
อ๋อ
กันตรงนี้นะฮะ
คืนเสื้อ
ครับสวัสดี
โอ้
ก่อนค่
ครับ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณมากเลยครับผม
ะ
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากทั้งมิวและกลัฟนะฮะที่วันนี้มาร่วม
สวัสดีครับผม
มอบความสุขให้กับทุกคนใน
ใช่แล้ว
Nine Entertain Birthday Party ของเรา
ใช่แล้วค่ะ กับตอน Nine Stage Non Stop ก็มาด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ งั้นให้อวยพร
ครับ
Entertain ครับผมที่เขาเรียกว่าคอยสร้างคอนเทนต์ที่ดีๆ ให้กับคนไทยมานานมากแล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะให้สร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ไปอีก 19 ปี 20 ปี 21 ปี 22 ปีไปเรื่อยๆเลยครับผม
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆ ที่ให้โอกาสเราทั้งสองคนได้มาร่วมงานหลาย
ครับ
ๆ ครั้งมาก แล้วก็ช่วยนำเสนอข่าวพวกเราด้วยขอบคุณมากจริงๆครับผม
ใช่
ค่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ะเออ
อันเนี้ยคือแบบได้ยินเสียงคลิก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 เฮ้ยเธอไม่ละนิ้วจากชัตเตอร์เลยเหรอ <laughs> คือแบบคือกดค้างเลยอ่ะ
ไม่ได้ ทุก moment มันมี moment พี่เต๋อไม่เข้าใจ
แต่เขาบอกมาว่าตอนนี้สำหรับคนที่กำลังชมไลฟ์ของเราอยู่เนี่ยนะฮะ
ยังไงคะ
ก็มี international fan
อ่า
ของมิวและกลัฟด้วยอยากจะทักทาย international fans หน่อยไหมฮะ
ใช่ใช่
ทั้งมิวและกลัฟเลย
Hello Hi ทักทายกันพี่
ใช่ in short hello
Hello.
Hello
Hello, Hi international
short
hi
fans.
shorter คือ hi
hi
Hi.
hi เอออะทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะมีงานคู่กันบ้างใช่ไหมคะ
hello ครับผม
แต่ว่าผลงานการแสดงล่ะคะ
ครับ
จะมีมาเจอกันให้เราได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมีซีซั่น2ครับผม
ค่ะ
TharnType The Series ซีซั่น2ชื่อว่า Seven Years of Love ครับ เดี๋ยวจะ on air ช่วงเดือน
พฤศจิกายนครับ
ครับ
พฤศจิกายน
อืม
มี
นี้
ค่ะ
ใครรอบ้างไหมครับ
รออยู่แล้ว ในขณะที่รอนิ้วก็ยังไม่ปล่อยชัตเตอร์จ้า
ไม่ปล่อยค่ะนอกจากซีรีส์แล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามิวจริงๆมีเพลง Season of You ที่ปล่อยมาแล้วตอนนี้โอ้โหยอดวิวถล่มทลายรู้สึกไงบ้างคะสำหรับผลงานตัวเองในการเป็น
ครับผม เกือบ
นักร้อง
5 ล้านวิวแล้วไหมฮะใช่ไหมฮะ
5 ล้านวิวนะ
ตอนนี้6 ล้านแล้วครับผม
6 ล้านแล้วโหชอบมาก
6ละ 6 รู้
พี่พี่รีบทวงเลย
ชอบที่แบบอยู่ดีก็มีปฏิสัมพันธ์ขึ้นมาแบบโอ้โหทันทีเลยโอเค
โอ้ ผิดนะคะพี่ไม่ใช่5กับ6แล้วค่ะ
6แล้วครับ เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ดีใจมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณนี่แหละครับ <laughs> ที่คอยช่วยปั่นวิวให้ผมครับผมแล้วก็ทางบ้านด้วยแล้วก็
ครับผม
international fans ด้วยครับผม
ครับผม
ก็ดีใจมากๆที่พอเหมือนปล่อยซิงเกิลแรกไปได้กระแสตอบรับที่ดีครับผม
ค่ะ
ก็ซิงเกิล 2ก็จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
อ๋อเราจะมีโอกาสมีซิงเกิลแบบ featuring คู่กันอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นดูโออย่างนี้ซิงเกิลมิวกลัฟไปเลยมีไหมฮะ
ยังไงคะยังไงคะ
เฮ้ยมีแอบคุยกับน้องไว้แล้วต้องรอว่าน้องว่างหรือเปล่า
ครับผม โอ้ช่วงนี้
รอติดตามครับ
งานยุ่ง
อ่
ใช่
ใช่ไหม
า
แล้วอ่ะเดี๋ยวขยับนี่อีกนิดนึงขยับอีกนิดนึง
คือมิวเนี่ย มีซิงเกิลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้วกราฟล่ะ จะมีซิงเกิลให้พวกเราได้ฟังกันไหมฮะ
ผมกับพี่มิวใช่ไหมครับ
เอาเดี่ยวก็ได้หรือว่าเพราะว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าคู่นี้ก็ต้องรอว่าจะว่างหรือเปล่าใช่ไหม
เดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้ ใช่ใช่
ของผมเดี๋ยวน่าจะมีช่วงปลายเดือนครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นร้องสองคนครับ
ครับผม
แต่อยากให้รอดูว่าจะร้องกับใครแต่ผมหลุดโป๊ะไปแล้วรอบที่แล้วอะ
เอาเหรอ
เอายังไงอะ
ไหนๆก็หลุดไป ไหนๆก็บอกไปแล้ว
ผมต้องพูดใช่ไหม
<laughs> เอาที่สะดวกแล้วกัน
รู้หรือยังแฟนๆรู้หรือยังคะ
แต่แฟนๆรู้ยัง
รอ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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไม่รู้คือเหมือนรู้แล้วอะแล้วหันไปบอกคนข้างๆมึงอย่าเพิ่งบอกว่ารู้ยังไม่รู้
ไม่รู้นะยังไม่รู้ยังไม่รู้
กราฟบอกว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้ไม่รู้ไงอย่าเลิกลากสิอย่าเลิกลาก
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เลยโอ้ไม่รู้เลย
โอเคครับงั้นก็
เปิดเผยไหมจ๊ะ
จริงๆ
ครับถ้าไม่รู้ก็รอติดตามครับ
อ้าว
ค่ะ
<laughs> เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหน้าแห้งไปเลย
เออ
แต่ก็รอติดตามรู้สึกว่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวก็
นะคะ ค่ะ
ครับ
น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็มีทั้งผลงานเพลงทั้งผลงานซีรีส์นะคะแล้วก็มีงานคู่กันมากมายให้แฟนๆได้ฟินกันไปตามๆกันต้องถามแฟนๆแฟนกิตติมศักดิ์คนนี้ที่นั่งอมยิ้มไม่สนใจบนเวทีเลยนะคะ
ครับผม
ฟินไหมคะคุณแม่ อ๋อ
ให้แฟนคลับกิตติมาศักดิ์เพราะเขาเป็นพิธีกรอยู่แล้วใช่ไหมฮะเป็นพิธีกรรายการตกมันบันเทิงอยู่แล้ว
เออ เราอยากเชิญพิธีกรกิตติมศักดิ์ขึ้นมาคุยกับเราหน่อยค่ะได้ไหมคะทุกคน เชิญเลยค่ะเชิญพิธีกรกิตติมศักดิ์ขึ้นมาค่ะ
เรียนเชิญครับผม <laughs> ชอบที่พี่เต้นแบบเปิดไฟให้ด้วย
มาเลย
นำทางขึ้นมาเลยอ้าวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบุ๊กโกะหนะครับ
คุยอะไรอ่ะ เธอฉันคุยแล้วฉันเขินจังเลยอ่ะ
เขินอะไรวันนั้นรู้สึกว่าน้องมิวก็ไปรายการตกมันบันเทิงหรือเปล่าใช่ไหม
ยังไงสิพี่บุ๊กโกะ ใช่ใช่
ก็มีไปทั้งสองคนแหละเจอทั้งสองคนเลยทั้งมีทั้งกราฟเลยจ้า
ทั้งมิวทั้งกราฟเลย
ใช่ ถามอะไรดีอะตอบอะไรดีอะ
ทำหน้าที่หน่อยสิคะพี่บุ๊กโกะ
ครับผม
ช่วยถือเสื้อช่วยถือเสื้อให้ก่อนไหมคะ
ให้พี่ถามเหรอ
อ่ะพี่ถาม
คลุมไว้ไหมครับ
พี่
เลย
จะถามได้ละพี่จะถามว่าเมื่อไหร่พี่จะได้ดูซีซั่น2จ้า
เออ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเดือนพฤศจิกาครับผม
พฤ
พฤศจิกาย
แป๊บเดียวแป๊บ
น
ศจิกาใช่ไหม
เดียวอีกแป๊บเดียวครับ
ครับผม
พี่ถามหน่อยว่าซีซั่นแรกเนี่ยมันมีฉากฟินฟินเยอะแล้วซีซั่นที่2จะมีฉากไหนที่ทำให้พี่แบบจิกหมอนจนขาดเหมือนซีซั่นแรกไหมคะ
เออ
โอ้โห
โอ
จะมีแบบว่ายิ่งกว่าการแบบอมน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ไหม
้ โอ
โอ
คะ อย่างเงี้ย
้ย
้
ค่ะ
ย
ซึ่งอยากจะบอกว่า
ถูกใจไหมคะ ถูกใจ
ซีซั่นแรกเนี่ยหมอนพี่บุ๊กโกะขาดไป
ค่ะ
กระจุยกระจุย
เรียบร้อย
พี่
ซีซั่น2นี่ต้องผ้าปูเตียง
กินนุ่นในหมอนไปเลยอ่ะซีซั่นแรกอ่ะซีซั่น2จะเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
โอ้ เออ ครับ
เดี๋ยวมีในห้องครัวเลยครับ
อุ๊ย
อุ้ย
เหรอ
ทำอาหารครับ
ทำอาหารกัน
ทำอาหาร
ต้องไปทำอาหารกัน
เป็นอาหารประเภทอะไรคะข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือไง
เอาอาหารเหนือเหรอฮะ
เป็นอาหารหวาน
อาหารเหนืออาหารเหนือ
อาหารเหนือ
รสเผ็ดไหมคะเผ็ดไหมคะรส
เผ็ดไหม
เผ็ดไหมคะ
ของ
ของ
<laughs> ติดคอเลย
โอ้ย ตกใจเลยนึกว่าจะบอกว่าข้นพน้ำกะทิครับ
โอ้
ได้แล้ว
เป็นของหวานแล้วกันของหวาน
โอ้ โอ้ยตายแล้วมันจะเป็นลม เป็นของหวานหวานหว
เนาะ
หวานหวาน
าน
ใช่
ครับหวานหวาน
ก็จะมีซีนที่ให้แฟนๆจิกหมอนกันอีกครั้งหนึ่งในซีซั่น2
เออ
ใช
ด้วย
ค่ะ
โอ้เย่อะเลยครับผมเยอะเลยครับ
ครับผม
เยอะเลยใช่ไหมเดือนพฤศจิกายนนี้
เยอะเลยครับ ใช่ครับผม
ได้ดูแน่นอนนะ
ครับ
แน่นอนครับ
เนี่ยเวลาถามแล้วแบบเวลามองตาแบบว่าทำไม่ถูกเลยพิธีกรอ่ะมีความสุขมากเลย
เขินใช่ไหมฮะ <laughs> เอออ่ะแล้วถ้าวันนี้คือแบบไหนๆก็ครบรอบ
เออ
18 ปีด้วยแล้วเราก็เป็นแฟนคลับที่แบบว่าสนับสนุนผลงานของน้องๆมาตลอดใช่ไหมพี่บุโกะ
ค่ะ ค่ะ
มีคำถามอะไรอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของซีรีส์ในซีซั่นต่อๆไป
เออ
อยากจะรู้เกี่ยวกับน้องไหมเราเปิดโอกาสให้ถาม
ใช
ได้สิ่พี่ถามหน่อยค่ะว่าหลังจากโควิดมาเนี่ยเจอกันบ่อยไหมแล้วเวลาคิดถึงกันเนี่ยพี่ถามเลยสิว่ามีแบบแอบไปดูหนังกินข้าวกันบ้างไหมคะอยากรู้ค่ะ
เออ
เออไม่ช่วงหลังตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วครับผมจนถึงช่วงเนี้ย
ใช่
ครับ
ก็ได้เจอกันบ่อยมากๆครับ
อืม
ก็เจอกันเกือบทุกวันเลย
ค่ะ โอ
อื้ ม
พี่อยากรู้ว่าเวลาที่ว่าเจอกันแบบว่าไม่ได้เจอกันหลายวันน่ะเวลาแบบไม่ได้เจอกันสมมติว่าเรามาเจอกันแบบว่าสมมติว่าคืนนี้นอนหลับฝันถึงกัน
ครับ
ตื่นเช้ามาเจอกันทำยังไงกันเหรอเวลาทักทายอ่ะ
ทักทายยังไงกัน
ยังไงกันหรอ
ทักยังไงเหรอจ๊ะทำให้ดู
จะแบบ
เออ
หน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ชอบว่าทำยังไงกันเหรอ
ทำยังไงหรอทำยังไง
ทำยังไง
ทักทาย
ทักทายยังไงกันล่ะจ๊ะ
กันหรอ ทักทายกันยังไงหรอ
ก็ พี่มิวสวัสดีครับ
อ๋อแบบไทย
ไม่จริงไม่จริง
บุคลิกกัน
ไม่จริง
ไหนมิวทำให้ดู
มารยาทไทย
ไม่จริง
มิวทำให้ดูหน่อยว่ากราฟทำยังไงอ่ะ
มารยาทไทยดีมาก เออ
กลับก็จะแบบถ้าเป็นตอนเช้านะถ้าเป็นตอนเช้ายังไม่ตื่น
ครับผม อ่ะ
ไม่มีวันเดียวครับ
อ๋อแบบนี้
มันง่วงมันง่วง
แล้วถ้าตื่นแล้วล่ะ
ถ้าเดี๋ยวพี่มิวสวัสดีพี่
ๆอ๋
อะไรประมาณนี้
เออประมาณนี้ประมาณนี้
อ
โอเค
ขยับ energy มา step หนึ่ง
ไม่มีกอดไม่มีหอมอะไรกันบ้างเลยเหรอ
เราเป็นคนไทยเราต้องสวัสดีครับ
อันนั้น
อ๋อ
อ๋อ
แต่พี่ชอบแบบว่า
อ๋อ
ชอบใช้แบบพฤติกรรมแบบฝรั่งเจอแล้วก็ขอกอดหน่อยอย่างเงี้ย
energy ฝรั่งใช่ไหมแบบต้องแบบ touching touching
ใช่ แต่เข้าใจว่าช่วงนี้โควิดไงก็ต้องมีการระยะห่างกันใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
Social Distancing หน่อยนะฮะ
เอ
ครับ
อืม
ก็ห่างบางๆกันได้
ไม่เป็นไรหนูถามไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปถามข้างหลังให้
ครับผม
มีอะไรนะจ๊ะพี่จ๋าว่าไงนะจ๊ะอ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ คือความโสดคือความโสดนะอ๋อแต่ว่า
ใช่แล้ว
หนู
สดมาก
จริงๆ
ข้างล่างมีใครจะถามคำถามอะไรไหมคะแต่พี่เดินไปถามก็ได้มา
เอออะ
โอ้โหใจเย็น
ถามไหมคะถามใครถามยกมือขึ้นค่ะ
อ่ะเปิดโอกาสให้เลย่ไหนๆก็เป็นผู้โชคดีแล้ว
หนึ งสองสามยกมือค่ะ ข้างหลังเดินนะคะเดินไปถามนะคะ
เป็นไงคะพิธีกรกิตติมศักดิ์ทำงานดีไหมคะ
หนู
ทำงานดีมาก
สุดยอดเลยครับผม
สุดยอด
นี่ เห็นเสื้อมิวไหม
เอ
เจ๊จะเอามาดมคืนนี้ก่อนเพราะเจ๊นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
อ
คำถามให้หนึ่งคำถามถามว่า
วันอาทิตย์นี้น้องกลัฟว่างไหมคะ
เฮ้ยถ้าว่างแล้วจะทำไมเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มันดูแบบบริบทมันดูแบบยังไม่ครบอ่ะถ้าว่างแล้วจะทำไมจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
อยากชวนไปสยามนิดนึงอะค่ะ
ไปทำอะไรที่สยามเหรอคะ
อ๋อ
ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไหมคะ
คอนเสิร์ตใครอ่ะ
คอนเสิร์ตของใครฮะ
คุณมิวศุภศิษฏ์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถามว่าวันอะไรนะคะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ว่างไหมจะชวนไปดูคอนเสิร์ตว่างไหมจ๊ะ
ว่างไหมคะ
ว่างไหมฮะ
ว่างดีไหมครับ
แต่วันนั้นกลับไม่ว่างครับผม
อ๋
อืม
โอ้ยทำไง
ใช่
ทำไม
อ
ดีอ่ะ
รู้
ไม่ว่างอยู่แล้ว
คิวกันล่ะคะ
เพราะว่าผมจองคิวไปแล้วครับ
หนูใจเย็นลูกเดี๋ยวเป็นลม
เดี๋ยว
หนูกระโดดเมื่อกี้ที่แฟนคลับวิ่งกระโดดบนเก้าอี้หนูระวังด้วยลูกนะคะเดี๋ยวระวังด้วยนะคะลูกใจเย็นๆนะคะ
ถูกใจถูกใจ
คำ
ถูกใจคำตอบน้องมิว
ตอบดีไหมคะคำตอบ happy
คำตอบ
คำตอบ
ไหมคะ
happy ไหมจ๊ะ
happy
happy คำตอบ
ขอให้น้องกลัฟตอบได้ไหมคะ
อ๋อ
ขอให้กราฟตอบได้ไหม
ให้กับตอบหน่อยจ้ะ
วันอาทิตย์ใช่ไหมครับรอรุ้นดีกว่า
ยังบอกไม่ได้
ว่าผม
ว่าจะไป
หรอก
จะไปหรือเปล่า
ว่าจะว่างไปหรือเปล่า
ใช่ใช่
อาจจะแบบแกล้งๆผ่านไป
อาจจะ
อะไรอย่างนี้
ไม่ว่างนะแต่ว่า
อ่า
แวะมานิดนึงนะ
แกล้งๆผ่านมาอ้าวอยู่ตรงนี้เหรอ
อาจจะเดินผ่านอะไรอย่างนี้
อาจจะเดินผ่านอาจจะเดินผ่าน
ต้องรอลุ้นนะ
ก็ต้องรอลุ้นนะคะ
ขอโทษนะคะได้คืบจะเอาศอกแฟนคลับคนนี้
ยังไงคะยังไงคะพี่บุโกะ
จะถามอีกใช่ไหมฮะ
พี่ปุ๊กก็ สะกิดฉันอย่างงี้ ขอให้คำถามได้ไหมคะ ทำว่าฉันแหมสะกิดง่ายเลยนะเอาใหญ่เลยนะ
<laughs>
ให้ถามเป็นคำถามหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ถามว่า
ถามค่ะแต่บอกว่าเจอกันแล้วกันนะคะน้องกราฟ
อ๋อเจอกัน
หมายถึงหนูหรือว่าเขาสองคนคะ
ด้วยกันหมดเนี่ยแหละค่ะ
ด้วยกันหมดทั้ง3คนเลย
มีความสุขแล้วนะ ขอเงินด้วยค่ะ ถามมีใครจะถามอีกสักคำถามไหมคะ
<laughs> ให้อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกัน
คำถามสุดท้าย
ให้อีกสักหนึ่งคำถาม
ฝั่งนี้
คำถามสุดท้าย
หนูนี่ยิ่งกว่าแฟนมีตอีกนะคะ
จริงจริง
หนูอีกหนึ่งคำถามค่ะใครดีคะ
นี่คือแบบ
คือน้องเหมือนจะอยากถามแต่ว่านิ้วก็คือยังไม่ปล่อยออกจากชัตเตอร์เลยอ่ะ
นี่คือใกล้ชิดมากนะแล้วแบบ exclusive มาก
อ่ะ ใครจะถามยกมือขึ้นเลยเดี๋ยวพี่เดินไปหา
มีไหมคะ
ข้างหน้าข้างหน้าเขาสะกิดกันอยู่ครับผมข้างหน้า
หนู คะเดี๋ยวพี่เดินไปหาข้างหน้าเลยนะคะ
ข้างหน้าข้างหน้า
หนูถามด้วยค่ะถือว่าพี่ไหว้แล้วกันนะคะ
ถือว่าช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
เราให้หนึ่งคำถามสุดท้ายครับพี่บุโกะ
มีคำถามข้างหน้ามา
คำถามสุดท้ายคำถาม
ครับผม
หนูจะ
สุดท้าย
ใครจะถามคะระหว่างเสื้อเขาก็ลายดอกทั้งคู่เนาะ
<laughs>
เอาคนไหนคะเอาหนูแล้วกันคำถามหนูปรึกษากันเสร็จหรือยังก่อนปรึกษากันเสร็จแล้วนะคะลูกสาวจะถามว่า
วันที่ 11 ตุลาพี่มิวว่างไหมคะ
อันนี้พวกคุณจองคิวงานกันเลยครับ
เธอฉัน พูดตรงๆเลยนะ ขอโทษนะคะเขาบอกวันผิดค่ะ
ผิดวันด้วย
วันอะไรคะ
วันอะไรฮะเมื่อกี้บอก11ตุลาจริงๆวันที่
อ๋อ
21 ตุลาค่ะ 21
21 ตุลา11 ตุลาคม
11 ตุลา 11 ตุลาใช่ อ๋อล่องเรือน้องกาพี่มิ
อ๋
ล่อง
วว่างไหม
อ
เรือ
คะมิวว่างไหม
ผมยังนึกไม่ออกครับ
ว่างไหมคะมิวว่างไหมคะ11 ตุลา
ต้องดูตารางงานก่อนครับผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้
นี่ไง
อ๋อตารางงาน
นี่ไงจำไม่ได้อ่ะ
รอดูก่อนแต่คิดว่าน่าจะถ้ามีตารางงานอยู่แล้วก็ต้องได้เจอแหละ
ก็นี่ไง นอนถ้าน้องไม่ว่างไม่เป็นไรก็แกล้งแจวเรือไปแถวนั้น
แกใช่ใช่แกเอ้ยเอ้ยแจวแจวไปเลย
แจวไป
ใช่ไหมใช่ไหมหนู
แกล้งไปได้แล้วก็ขึ้นไปเจอกันเอาก็ต้องรอลุ้นนะคะทั้งวันอาทิตย์แล้วก็11 ตุลาว่าจะมีใครโผล่ไปอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ส่งหน้าที่ให้พิธีกรบนเวทีเลยดิฉันที่ภาคสนามแล้วกันค่ะ
รอนะฮะ ขอบคุณ
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมส่งไปบนเวทีเลยค่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้พี่บุโกะด้วยครับขอบคุณพี่บุโกะจากรายการตกมันบันเทิงนะครับ
พี่โบโกะนี่ อันนี้เป็น พิธีกร VIP
VIP มากเลย
ที่เราเพิ่ง
เอามาดมได้ไหมคะ
แล้วเสื้อไม่คืนแล้วด้วยเสื้ออ๋อผู้จัดการนะฮะ
ได้ค่ะให้ผู้จัดการก่อนนะคะก็เอาเห็นบอกวันอาทิตย์จะมีอะไรฝากได้นะคะวันอาทิตย์
ครับผม
ครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ครับผมก็จะมี showcase แรกของผมครับผมชื่ออะไรนะ อ๋อ MSS Across the Universe ครับ
เออ
<laughs> ก็จะมีสองรอบด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
มีรอบเที่ยงกับรอบเย็นครับผมซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งสองรอบเนี่ยก็จะมี guest มาไม่เหมือนกัน
อ๋
ครับผม
แล้วก็เพลงที่เล่นในงานก็จะมีแตกต่างกันเยอะด้วยครับผม
อ ก็มี2รอบวันอาทิตย์นี้เท่านั้น
นี่สองรอบ
ใช่ครับผมก็จะมีทั้งเป็น
นะคะ
physical คือมาหน้างานแล้วก็มีออนไลน์แต่ว่าไอตัวหน้างานเนี่ยมันหมดแล้วครับผม
อ๋อ ค่ะเอ้ย
ครับผม
แต่ว่า
ใครในนี้
รอชมผ่านออนไลน์กัน
ได้ไปวันงานไหมคะ
โอ
โอ้ย2
โอ้ย
้
รอบโอ
สุดยอดมากเลยค้รับผม
สุดยอดสุดยอด
มีสองรอบ
สุดยอดมากคือกดทันด้วย
2 รอบ 2รอบ อืม
บอกแล้วแก๊งเนี้ยขอชื่อไว้เลย
อืม ไว เวลากดบัตรก็คือฝากหน่อย
กดบัตรคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยต้องขอพึ่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
งบุญแก๊งนี้นะฮะเอาละพูดคุยกันไปหอมปากหอมคอเรียบร้อยแล้วให้หายคิดถึงสำหรับแฟนของมิวและกลัฟนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมิวสุภสิทธิ์และกลัฟคณาวุฒิอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
Nine Entertain Birthday
ขอบคุณนะ คะ
ขอบคุณมากเลย
Party นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณทั้งคู่เลยขอบั
นะครับ
บ
คุณคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลย่ครับผม
ขอบคุณครับผม
ให้ไปขอเสื้อคืนจากพี่บุโกะข้างล่างนะคะ
พี่บุ๊กบอกเอาคืนผู้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว
พี่ผู้กองให้ผู้จัดการเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับครับ
โอ้โห